กับชีวิตปีที่ผ่านมาให้พี่พลอยรีวิวนิดนึงได้ไหมว่าแบบว่ามันปังไหมหรือจริงๆมันเป็นปีที่ยากหรือมันเป็นปีที่ไงสำหรับ
เป็นยังไงบ้าง
อ้าว
พี่พลอย
เป็นปีที่คาดไม่ถึงกันนะคะ
จริง <laughs> เช่นเรื่องอะไรบ้าง
โอ้มีหลายเรื่องเลยอ่ะมันมันก็แบบคาดคาดคาดหวังไปถึงแบบว่าเรื่องงานเรื่องชีวิต
เออ อ่า อืมอืมอืม
เดี๋ยวป่วยย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
เออ
รถพังต้องซื้อรถใหม่นู่นนี่อะไรเงี้ยมันแบบว่ามันแบบมีแบบ
เออ
detail จุกจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็มีอะไรที่คาดคาดไม่ถึงเยอะแต่อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยเราก็ตั้งรับแล้วก็รับมือกับมันได้ก็ค่อนข้างโอเคอะไรเงี้ยชีวิตปีนี้ก็ค่อนข้างแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ rock and roll นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่เรื่องความรักดูพุ่งสุดไหม
ก็ประมาณนึง
<laughs> สำหรับปีนี้เออ
มีรักที่ดีดีกว่าไม่มีรักเลยดี
เออ เออ
ยังมีมันก็ยังมีดีกว่าอยู่คนเดียว
เออ
เสียงไง
เออช่วง <laughs> ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็ยังดูเขินอยู่เหมือนเดิมนะเวลาพูดเรื่องความรักครับพี่พลอย
เออหัวเราะเสียงกูเสียงตัวเองแย่มากอะไรนะคะ
เออ <laughs> ช่วงนี้ก็ยังดูเขินเหมือนเดิมเวลาพูดเรื่องรัก
เขินเองอะไรเองเออเขินแทนคนอื่น
เออ เออ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นปีที่ดีปีหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ปีที่ดีค่ะปีที่ดีก็แบบ แบบโดยรวมแล้วแบบปีที่ดีแต่ว่าก็คือป่วยแบบว่าอุบิเหตุเยอะไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเยอะแค่เล็กน้อยแต่คือจริงๆก็ไม่มีอะไรมาก
อืม
สบายสบาย
แอบสังเกตพี่พลอยตรงนี้ช้ำนิดนึงอุบัติเหตุด้วยไหมแม่
ของฝั่งนู้นนะคะฝั่ง
นี่ สองอันมีสองอัน
มันมันแบบว่า สั่งเออ <laughs> มันอุบัติเหตุไหมความซนของเราไหมพี่พลอย
ความซน ฮะ
ซนยังไงไหมคะแม่
สกูตเตอร์ล้ม
อ๋อ extreme เออ
คือไถ่แล้วล้มไงสกูตเตอร์ก็หาทำไปเนี่ยหนึ่งสอง
เออ
ปิดไม่มิด
นี่แหละเนาะเออ
อ๋อมันแบบเรื่อยๆอะคอยแบบคอยแบบหาทำเยอะมากอะปีนี้คราวที่คราวที่แล้วก็กระดูกนิ้วร้าวอะไรแบบว่าแบบสารพัดอะแบบ
อ่าฮะ เออ
อันนี้คือมันแค่ช้ำใช่ไหมพี่มันไม่ได้หักไม่ได้ร้าวไม่ได้อะไร
อันนี้ไม่ไม่หักค่ะไม่หักไม่หัก
เออ
อันนี้ถลอกอะมันแบบ
เออ
คอนกรีตอะ
เขียวอะตรงนั้นทั้งคู่
มันมันมันเสียหลักไงแล้วมันก็เปริบมันกลิ้งแล้วมันก็แบบเจ็บอะไรอย่างเงี้ยปีนี้เยอะแยะเดี๋ยวกระดูกนิ้วร้าวล้มอีก
เยอะแยะเออ
อันนี้หายอันนี้หายแล้วแต่ยังไม่หายไม่สนิทยังงอไม่ค่อยได้
เออ เออ เออเออ
ก็แบบมันแบบเยอะแยะ
ค่ะแต่ก็
ดีดีไม่เป็นไรที่หน้า
มีสีสันดี
มีสีสันขอบคุณที่ไม่เป็นไรที่หน้าคือผู้หญิงอะตรงตรงตัวพลอยโอเคแต่ถ้าตรงหน้ามันไม่โอเคตรงตัวพลอยแบบอันนี้ก็ได้
<laughs> เออ เออ เวลาเวลาล้มอะไรปุ๊บก็คือประคองหน้าไว้ก่อน
ประคองหน้าไว้ก่อนหน้าหน้าเรา maintain แพงมากอะ ไหนจะแบบ Ulthera โบท็อกนู่นนี่แล้วแต่ละปีเออมันแพงเออมันแพงไม่ได้อันนี้ไม่ได้ตัวช่างมันอะไรเงี้ย
เออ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  เออไม่ได้ เออ จังหวะจังหวะล้มมีคิดท่าไหมครับว่าหน้ารอดยังไง
ก็นี่ไงถึงลงก่อนไงเก็บคองอเข่าศอก
เออ เออ เอออ่ะถามพี่พลอยถามพี่พลอยเผื่อไว้
ก็ หน้ามันเลยรอด <laughs> ตัวไม่รอด
ถามพี่พลอยเผื่อไว้ปีหน้าพี่พลอยก็ทำทุกอย่างแล้วแหละปีหน้าอยากมีโกอะไรทำเป็นพิเศษไหมคะหรือว่ามี
ค่ะ อืม จริงๆแล้วว่ามันมองตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วหลายๆปีแล้วแต่ว่าสรุปปีนี้ก็ยังไม่ได้ทำสักทีก็คือเพราะก็อยากทำธุรกิจอะไรของตัวเองเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันต้องใช้เม็ดเงินเยอะอะไรเงี้ยมันอย่างที่บอกมันก็การลงทุนมันเป็นการเสี่ยงแล้วเราก็ต้องเราไม่ได้แบบ
ค่ะ อ่า
ไม่ได้แบบมีประสบการณ์ทางด้านนี้เยอะเหมือนคนอื่นๆ แล้วก็ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะแบบมาลองมาลอง ทีนี้พลอยก็เลยแบบ คุยกับ ผู้จัดการคุยกับเพื่อนมาตลอดจะทำอะไร ก็มันมีสิ่งที่อยากทำแต่ว่ามันยังไม่ลงมือทำแต่ว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการ research ข้อมูลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากแบบอยากมีธุรกิจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็โตแล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบนึกถึงอนาคตบ้างอะไรเงี้ยจริงๆเราก็อยากทำร้านอาหารด้วยนะ แต่ว่าขี้เกียจไปตีกับคน <laughs> คือมันมีหลายอย่างที่อยากทำอะแต่พลอยพลอยเป็นคนที่ว่าพอเรื่องอะไรที่มันต้องดีลกับคนเยอะๆพลอยจะแบบไม่ชอบอะไรเงี้ย
กลัวมันจะแบบความคิดเห็นไม่ตรงกัน
มันพลอยว่าพลอยต้องหาคนที่เข้ามามาคุยแทนพลอยอะไรเงี้ยเพราะแบบพลอยเป็นคนจริงจังอะเวลาทำงานอะไรเงี้ยก็ก็เดี๋ยวลองดูก็หวังว่าแบบปีหน้าแบบคงแบบมีแบบธุรกิจอะไรของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าใจเรา อ่า อืม อะไร แต่งานบันเทิงก็เรื่อยๆเนาะพี่พลอยเนาะงานบันเทิงก็เรื่อยๆ
คะ ก็ถ่ายหนังแต่ปีแล้วมันไม่ออกสักที
อันนี้อันนี้บ่นหรือฟ้องหรืออะไรคะ
นี่บ่นนะเนี่ย
เดี๋ยวจะจะมาแล้วแม่
จะมาฮะ
แม่ใกล้แล้วใกล้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วเหรอ
เออเออเออ
ใกล้แล้ว ของดีต้องรอ
เออ
เออ
หน่อยเออ
เออ
เออเดี๋ยวคนคิดไม่รับงานรับอยู่แล้วมันถ่ายมันไม่ออกอ่ะ
เออรับอยู่เนาะ เออ เอาเราชมได้เราชมได้
แก๊งพลอยยังรับงานอยู่นะค
ก็ได้ได้ได้แล้ว
เอ
ะ
อ
ไม่รับแล้วแต่มันมีแบบมันเดี๋ยวนี้มันแบบหนังมันคือบางทีเขาแบบติดต่อมาอ่ะให้เราอ่านบทพอเรา
อืม
say yes เขาก็ต้องไปหาเงินทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันก็แบบผ่านบ้างหรือผ่านแล้วแต่ยังไม่มีเงินทุนสร้างไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเราเราก็แบบเหมือนอารมณ์ว่าเราก็ต้องรออะไรเงี้ยเพราะว่าพลอยก็
อ่า
พลอยก็ไม่ได้อยากแบบไม่ได้รีบไม่ได้เร่งอะแต่อยากทำงานดีๆ
จ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยถามว่าคิดถึงละครไหมก็คิดถึง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แต่ขอเป็นซีรีส์ได้ไหมอะแบบ
อ่า
ไม่อย่างที่บอกพูดมาตลอดขอเป็นซีรีส์แบบแบบมากสุด maximum สิบสองตอนหกตอนอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบสามสิบสองตอนแบบ
หกตอน
<laughs> เหมือนเมื่อก่อนไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วแก่แล้วอะโอ้แบบใช่แบบก็คือถ้าเป็นซีรีส์พลอยสนใจอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ยังสนใจอยู่แต่แต่เรื่องเรื่องให้ไปตีชาวบ้านนี่ขอ
อ่า อ่า ไม่เอาแล้วนะบทแรงๆไม่เอาแล้ว
อย่าเพิ่งนะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยขอขอเล่น
ย้ำ
ขอเล่นตลกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
เอออะไรบ้าง
อ่าอ่า challenge หน่อยเออ
ใช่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 อยากเล่นอะไรตลกบ้าง
โอเคได้
ดูว่าหน้าไม่ตลกอะแล้วแต่อยากเล่น
โอเคพี่พลอยขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนิดนึงนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ